MG4 เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสัญชาติจีน ซึ่งตัวรถยนต์ MG โฟร์ นะครับเป็นรถ อี วี Global Model นะครับส่งออกขายทั่วโลก โดยเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่คาดว่าจะนำเข้ามาขายในประเทศไทยด้วยนะครับ รายละเอียดตัวรถจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมครับ และจากข่าวล่าสุดนะครับ บริษัท เอส เอ ไอ ซี Motor นะครับได้ทำการส่งมอบตัว MG โฟร์ ล็อตแรกนะครับไปยังทวีปยุโรป ซึ่งในทวีปยุโรปนะครับตัว MG โฟร์ นะครับจะมีคู่แข่งโดยตรงก็คือตัว Volkswagen ไอ ดี สาม ตัว MG สี่ หรือว่า MG มู่หลันนะครับเป็นรถยนต์ อี วี รุ่นแรกนะครับที่พร้อมบุกตลาดโลกนะครับถูกพัฒนาสร้างบนพื้นฐานแพลตฟอร์มของตัว Nebula Platform โดยมิติตัวถังของตัว MG โฟร์ นะครับมีความยาวอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตร โดยในส่วนของรายละเอียดการดีไซน์ของตัว MG โฟร์ นะครับทั้งภายนอกภายในนะครับจะเป็นการดีไซน์ยุคใหม่ของตัว MG แล้วนะครับ ตัวรถจะมีความสปอร์ตนะครับแล้วก็ดูลงตัวมากยิ่งขึ้น รวมถึงภายในนะครับจะมีการออกแบบตัว interface ให้มีการใช้งานที่ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกนะครับภายนอกตัวรถนะครับภายนอกตัวรถของตัว MG โฟร์ ตัวนี้นะครับมาในแนวทางการดีไซน์นะครับที่รถจะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าจะเป็นแบบเรียวแหลมนะครับพร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็นแบบ แอล อี ดี รับกับตัวกันชนหน้านะครับที่ออกแบบตัวโครงออกมานะครับให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เส้นสายด้านข้างนะครับเป็นเส้นสายที่ดูเรียบง่ายนะครับแล้วก็มาพร้อมกับล้ออลลอยนะครับปัดเงาสี two-tone โดยบริเวณด้านข้างนะครับก็จะมีการออกแบบกรอบพลาสติกที่สูงขึ้นมานะครับทำให้รถดูมีความสมบุกสมบันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนด้านท้ายตัวรถนะครับออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับมาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับรากยาวตั้งแต่ด้านซ้ายตัวรถจนถึงด้านขวาของตัวรถนะครับพร้อมกับมีการออกแบบตัวสปอยเลอร์ด้านบนมาให้ด้วยนะครับรวมถึง diffuser ด้านล่างทำให้โดยรวมนะครับรถดูค่อนข้างมีความสปอร์ตนะครับแล้วก็ลงตัว ในส่วนของภายในนะครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับของ MG เลยนะครับโดยตัวแผงแดชบอร์ดนะครับจะมีการออกแบบให้มีความมินิมอลนะครับช่องแอร์ก็จะออกแบบให้มีความซ่อนเข้าไปในตัวแดชบอร์ดนะครับรวมถึงตัวพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับ multifunction สองก้าน ระบบ Infotainment ต่างๆก็จะเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอมาตรวัดความเร็วรวมถึงหน้าจอตรงกลางนะครับนอกจากนั้นนะครับคอนโซลเกียร์นะครับก็จะทำการออกแบบให้ต่อเชื่อมกับตัวหน้าจอ Infotainment ลงมา ก็จะเป็นแบบลอยขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งเป็นดีไซน์ที่ไม่เคยเห็นใน MG รุ่นไหนๆเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับตัวเบาะนั่งนะครับก็จะเป็นแบบเบาะนั่งหุ้มหนังนะครับสลับกับตัว Alcantara แล้วก็มีการออกแบบให้มีความโปร่งโล่งนะครับด้วยตัวหลังคากระจก Panoramic Sunroof นะครับ ในส่วนของขุมพลังกันบ้างนะครับ ขุมพลังของตัว MG4 นะครับจะมีทั้งแบบมอเตอร์เดี่ยวกับแบบมอเตอร์คู่ โดยในแบบมอเตอร์เดี่ยวนะครับจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อคู่หลังนะครับ โดยจะมี สอง ระดับความแรงนะครับ ระดับความแรงแรกนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะมาพร้อมกับความแรงอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า กับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ โดยระยะทางวิ่งสูงสุดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยขณะที่รุ่นมอเตอร์คู่นะครับขับเคลื่อน สี่ ล้อ จะมีพละกำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า กับแรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สามจุดแปด วินาที และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของตัว MG สี่ รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น global model และมีโอกาสที่จะนำเข้ามาขายในประเทศไทยด้วยนะครับ ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับ ทางทีมงานจะรีบมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังเลยนะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ